มาเรามาดูรถราคาหลักหมื่นกันดีกว่านะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างบินรถมือสองนะครับ วันนี้พามาดูรถ Nissan FRONTIER คันนี้นะ นี่นะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ ตอนนี้รถอยู่จังหวัด กาฬสินธุ์นะจังหวัดกาฬสินธุ์นะอำเภอท่าคันโทนะภาษี66นะครับคันนี้นี่นะครับรถจดทะเบียนนะครับ ก็ คันนี้2549นะครับนี่นะ เครื่อง2005นะคันนี้นะครับฟรอนเทียนะราคาหลักหมื่นนะครับโคตรถูกนะ ตอนนี้นะครับใครที่อยากจะขายรถนะครับ ต้องขอราคาถูกๆไว้ก่อนนะครับ ใครที่อยากจะให้ผมมารีวิวรถก็ขอราคาหลักหมื่นถูกๆนะ ผมจะมารีวิวให้แบบนี้นะครับ ก็คันนี้อยู่จังหวัด กาฬสินธุ์นะใครที่อยู่ใกล้ๆที่ได้เปรียบแล้วนะครับ ตอนนี้นะสามารถมาดูรถได้นะ เป็นกระบะแคป Nissan FRONTIER นะ เดี๋ยวจะมารีวิวรอบคันนะครับ รีวิวภายในทดลองขับขี่ด้วยนะครับ แล้วก็ดูเครื่องยนต์ตามสเต็ปเลยนะ ก็เมื่อวานนี้ผมได้ไปส่งรถที่ขอนแก่นนะคันไทเกอร์สีขาวหัวเดียวนะครับ ก็ ช่วงนี้ตะเวนไปส่งทั่วเลยนะเลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะคิดถึง FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับ Nissan FRONTIER เครื่อง 2005 นะครับ ป้ายทะเบียนจังหวัดกรุงเทพนะตย 4272 กรุงเทพมหานครนะคันนี้ก็สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ราคาถูกรับประกันถูกมากครับคันนี้นะครับถูกถูกถูกเลย เพราะตอนนี้ผมเน้นให้ใครที่อยากที่จะใครนะครับที่อยากจะให้ผมมารีวิวขายรถครับ ต้องเน้นราคาถูกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันสักหน่อยนะคันนี้สีไม่ค่อยสวยเลย สีไม่ค่อยสวยเลยนะครับ แต่เครื่องเดินเบาอะไรปกติหมดนะ ครับคันนี้สีไม่ค่อยสวยนะครับ แต่มันได้ปีด้วยนะครับคันนี้เรารถบ้านแท้นะรถในเล่มนี่มือเดียวเลยนะครับ เจ้าของผู้ครอบครองนี่ลำดับหนึ่งเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ Nissan FRONTIER นะ เดี๋ยวมาดู กันแบบจะๆนะครับนี่ครับด้านกระโปรงด้านหน้านี้นะครับเนี่ย จะให้เห็นกันแบบจะๆเลยนะครับ จะให้เห็นกันแบบจะๆเลยนะครับ แต่ว่าเช็ดซีดีนะ เช็ดซีดีแต่ว่าสีไม่ค่อยสวยแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่ารถอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะ เป็นรถบ้านๆแท้ๆเลยนะครับ เจ้าของนี่ลำดับที่1นะครับแต่สีไม่ค่อยสวยนะ มียางอะไหล่ด้วยนะครับคันนี้ นี่นะครับมียางอะไหล่ด้วย เป็น Nissan FRONTIER พวกนี้ก็กระจกไฟฟ้านะครับพวงมาลัยพาวเวอร์นะแอร์ก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ยางดี4เส้นเลยนะครับคันนี้ยางดี4เส้นคัสซีไม่มีผุแน่นอนนะครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะ กระจกทุกบานนี่สภาพดีไม่มีแตกร้าวนะ เดี๋ยวมาดูภายในสักหน่อยนะครับนี่กระจกไฟฟ้าพวงมาลัยพาวเวอร์ด้วยนะ คันนี้ นี่นะครับก็เดี๋ยวมาดูเลขไมล์สักหน่อยดีกว่านะครับบอกว่า400,000 กว่าแล้วนะคันนี้ เดี๋ยวขอแบบละเอียดละเอียดเลยดีกว่าว่าเท่าไหร่แต่แอร์เย็นนะครับคันนี้แอร์เย็น ก็เลขไมล์นะครับอยู่ที่400,000นะครับ57,865นะครับ457,865นะครับเลขไมล์นะ นี่ครับภายในก็โอเคครับเดิมๆนะครับ เป็นแคปด้วยนะครับก็สามารถ พากันไปได้หลายคนทั้งครอบครัวก็โอเคอยู่นะครับคันนี้นะรถราคาหลักหมื่นนะคันนี้ถูกมาก นะครับกระจกไฟฟ้าที่ใช้งานได้ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะคันนี้อยู่กาฬสินธุ์นะอยู่ท่าคันโทนะครับ เดี๋ยวจะไปทดลองขับขี่กันให้ดูด้วยนะครับไป เดี๋ยวพอขับขี่เสร็จแล้วนะครับก็จะไปจอดดูเครื่องยนต์นะ เดี๋ยวขอขับขี่ไปภายในแอร์เย็นนะครับพวงมาลัย power ด้วยคันนี้เจ้าของเนี่ยเขาเปิดราคาถูกนะ แค่ 65,000 บาทนะครับคันนี้นะ 65,000 บาทเดี๋ยวขอไปดูเครื่องยนต์อีกสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆก่อนนะแต่ว่าคันนี้แจ้งราคาไปเลยแล้วกันนะครับ 65,000 บาทถูกมาก นะครับ 65,000 บาทนะครับเดี๋ยวไปทดลองขับขี่กัน เสร็จแล้วขี่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ได้ไปจอดดูเครื่องยนต์ด้วยนะครับไปเช็คดูเครื่องยนต์แบบละเอียดละเอียดเลยนะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยนะครับเวลามีรถเข้ามาใหม่ๆจะได้ทัน นะครับเกียร์นี่เข้าได้หลุดไม่หลุดไม่หลวมนะครับเกียร์เข้าปกติเลย พวงมาลัย power แอร์เย็นนะครับพวงมาลัยนี่นิ่งๆเลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กัน นี่นะครับเครื่องยนต์นะ เดินเบาปกติไม่มีปัญหานะครับ น้ำไม่ดันนะ นะครับก็คานเดิมนะครับ อันนี้แจ้งราคาไปแล้วนะ 65,000 บาทนะคันนี้นะครับ 65,000 บาทเท่านั้นเอง นะ ดูครับตาม เม็ดทางต่างๆนี่ยังอยู่ครบนะ แบบสวยๆเลยคันนี้นะแต่ว่าสีข้างนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ครับดูน้ำมันนะไม่ดันด้วยนะน้ำมันไม่พุ่งนะ น้ำไม่ดัน น้ำมันไม่ไอนะเครื่องไม่ไอนะครับ ให้ดูกันแบบจะๆตามสไตล์ช่องช่างวินอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมก็เตรียมตัวที่จะไปส่งรถอีกนะยังไงคิดถึงทุกคนนะครับยังไงขอกดไลค์ให้สักหนึ่งครั้งเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนก็ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้ 65,000 บาทใครสนใจโทรมาคุยกับเจ้าของรถก็ได้เบอร์โดยตรงเลยนะเบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้ว สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ